ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ เช้านี้อยู่เฮือนครับ หลังจากที่ไปถวายกฐินมาแล้วก็มากินข้าวนะครับ มื้อนี้มีเมนูก็คืออ่อมน่องควายกับลาบกุ้งนะครับ ซึ่งได้น่องควายมากับด็อกเตอร์กิติชัย โคงันนะครับ มาเบิ่งการกินข้าวเช้านะครับ มื้อนี้มีอาหารแซ่บๆ ปันท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ มากินข้าวนำกันครับท่านผู้ชมครับ ครับ มื้อนี้เมนูก็คือมีลาบกุ้งของติ๊ติ้วนะครับ แล้วก็ทอดกุนเชียง อันนี้อ่อมน่องงัวนะครับ นี่ยายละกีนะครับ กินข้าวเช้า ติ๊ติ้วเป็นคนลาบกุ้งนะครับมื้อนี้ อาหารนะครับในมื้อเช้านะครับ เป็นตาแซ่บบ่ท่านผู้ชม นะครับ นี่ ติ๊ติ้วลงมือเองนะบ่
เออ
ลาบกุ้ง
เฮ็ดเป็น
ติ๊ติ้วเฮ็ดเป็นบ่
แซ่บกว่าโซ่
โอ้ เฮ็ดแซ่บกว่าแม่นบ่ ยำเป็นตาแซ่บนะเจ้านะ โอ้ แซ่บบ่ยายละกี
แซ่บ
แซ่บบ่ น่องควายด็อกเตอร์เด้นี่
น่องควายด็อกเตอร์
น่องควายด็อกเตอร์เด้นี่
น้อง
ด็อกเตอร์กิติชัย โคงันเด้นี่
รู้จักไหม
สาธุ เฮ็ดแล้วได้บุญได้หลาย จมอยากไปหึง
เอาให้พรด็อกเตอร์เนี่ย เอาให้พรด็อกเตอร์เนี่ย
เอา ให้ร่ำให้รวยเด้อ ให้แพร่ให้พื้นให้เต็มคอกเลย 100 โต 1,000 โตเด้อ
ตอนนี้ 100 โตแล้วตอนนี้นะ อยากได้ 1,000 โต
1,000 โตเด้อ
เออ สาธุ สาธุ นะครับ
ได้ตัวใดมากก็ให้มันมีแต่ตัวแม่ ให้มันแพร่มันฟื้นเด้อ
โอ้ สาธุ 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 ด็อกเตอร์เอ้ย ยายละกีได้กินน่องควายเจ้าละอวยพรให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ครับ กะ
แข็งแรง
ส่งภาพคลิปบรรยากาศนี่ไปให้พี่น้องที่อยู่ทางไกลนะครับ ที่อยู่ต่างประเทศ ที่ยังบ่มีโอกาสได้กลับมาบ้าน
มันมีอีกถ้วยหนึ่งที่เป็นถ้วยของมักโอน
มื้อนี้เป็น
ลาบกุ้งบ่
การกินอาหารเช้านะครับท่านผู้ชมครับ มากินข้าวเช้านำกันครับผม อาหารแซ่บๆ นะครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ น่องควายแล้วก็ลาบกุ้ง อาหารไทยก็คือทอดกุนเชียงนะครับ ทอดกุนเชียง
ไข่เจียว
มีเมนูสามอย่างครับมื้อนี้ครับ มีเมนูสามอย่าง
ถ่ายคลิป
นะครับ
กินได้คนถ่ายคลิป
แม่ไม่กินข้าว
เดี๋ยวเอามากินมา มานั่งพี่ นั่งข้างเสียงเติงนี่ เป็นไงยายละกี ลาบกุ้งแซ่บบ่ แซ่บบ่ ยายละกีนี่ 80 อะไร 84 บ่หรือ 85 แล้ว
85 86
86 ล่ะ
โอ้
ยังแข็งแรงอยู่ยายละกี เอาแม่ผมนะครับ 86 ปีแล้วนะครับ แล้วพ่อเท่าไหร่ 89 บ่
น้อยแล้วครับ มันก็จะเข้า 88 89 ว่าลืม 2 ปี
อ๋อ
เพิ่นกินเอง
กินข้าวเช้าพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ เสียงรถแล่นไปแล่นมานะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ถนนนะครับ ก็ฝากความคิดฮอดไปยังพี่น้องทั้ง สปป.ลาว พี่น้องทั้งกรุงเทพฯ กรุงไทย ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคกลาง ที่มาชมคลิปนี้นะครับ มากินข้าวเช้านำกันนะครับ อาหารอีสานแบบบ้านๆ น่องงัวน่องควายนะครับ ลาบกุ้ง เอากินลงไป
กินอย่างเดียว
กินเลย อีพ่อบ่กินบ่
กินละ
โอ้ เรากินก่อนหมูนะ
แล้วตักให้เราหลาย
โอ้ ดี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 
เอาเพิ่นได้อยู่นั่น
ติ้วบ่ปากบ่ออก กินอย่างเดียวอีติ้ว ติ๊ดติ้ว ติ๊ดติ้ว
มาคิดโคไว้ให้
น้ำอยู่ไส
มันไอ้ยาวไปนำเรือ
ตัวนี้บ่
พูนพูน
มันคือโคโคเหอะมาละ มันหอม คือโคกดซื้อมา มันหอม
เอาต้องคั่วเอง ต้องแซ่บ
เมนูตอนเช้านะครับ เมนูตอนเช้า
แม่กุนเชียงมา เอาปะ
กินอัน
ไม่เอาปะ
กูไอจังวะ กูอยาก
3 โมง
ครับ ก็ขอบคุณไปยังดอกเตอร์กิติชัย โคงันนะครับ ที่ให้น้องควายมาอ่อมแซ่บๆ นะครับ
กินฟ้า อะไรนะ เขาเรียกอะไรอีกชื่อหนึ่ง อะไรเพกา เพกาอะ
ได้กี่อิ่มแล้วบ่
น้ำหมดแล้วนี่
น้ำไม่น่าไปห้องไปถ่ายคลิปอยู่
โอ้ย ไม่ใส่
ก็มีหัวเหอะ ก็มีหัวแต่เหอะ
กินซะก่อน จะกินน้ำ กินน้ำอิ่มซะก่อน
โอ้
น้ำเบอร์กัน
จักบ่จัก ไปข้างนอกเลย ไป
น้ำเลือกกิน กูให้ไว้ถ้าไปใส่หม้อน้ำร้อน สาม
ขวด ให้มันครบเลยค่ะ มันไปเอาแล้ว
ทำ โอ้ย มันเข้าตา
บักหลาว่าซั่น
โผมันเล่นงานอย่างนี้
ฮะ
โผมันเล่นงานอย่าง
บ่ได้เฮ็ด
โผมันก็อยู่
อ๋อ เฮ็ดสมภา
กุมทาง
สมภา
สมทาน
สมทานหั่นล่ะบอกแล้วรถสมทาน
สมภาวะ Thank you เนาะ
เย็นบ่อด
เย็นอยู่ครับ
มาท่านผู้ชมมากินข้าวเช้านำกันครับผม มากินข้าวเช้าด้วยกัน เมนูอ่อมน้องควายนี่อาจสิเฮ็ดบ่คือกันนะครับ อันนี้สิใส่
ผักเลือดผักหอม
ผักอีเลิศแล้วก็ใส่ผักแพรวนะครับ ใส่ผักแพรวให้มันหอมให้มีรสชาติ หอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวนะครับ คือต้องใส่ผักแพรวใส่ผักอีเลิศส่วนลาบกุ้งนี่ใส่พริกนะครับ ใส่พริกใส่ผักหอมใส่ข้าวคั่วนะครับฝีมือติติ้วเฮ็ดนะครับนี่ซิมมือติติ้วแซ่บบ่
ข้าวคั่ว หืม
แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้
ถามมากลาง
ติติ้วแซ่บอย่างเดียวติติ้วมื้อแรกสิกินเมนูอย่างมื้อแรกมื้อแรกกินเมนูหยัง
เนื้อย่าง
ฮะเนื้อย่างเกาหลีบ่โอ้มื้อแรกกินเนื้อย่างเกาหลีเนาะ
มันยังเหลืออยู่เนาะ
ย่างเหลืออยู่
น้องหวัน
เหลืออยู่เก็บไว้อยู่
แซ่บอยู่บ่ยายทอง
อร่อย
อร่อยบ่บ่น่ะโทรศัพท์บ่ปะมือเลยโทรศัพท์นี่เบิ่งตลอดเลย
มึงสิปะมึง
กินโลดยันบ่แต่เจ้าบ่อิ่มหั่นล่ะ
ไปช่วยแล้ว
ดีผักกับมันสุกแล้วบ่
ไม่เอาไปเลย
ผักหยัง
ประมาณมันโหลผักนั้น
บ่ผักหยัง
โหลผักของโปรด
อืม
ผมสลดแล้ววะ
นี่นะครับผักกับกับบ่หลายนะครับมื้อนี้มีผักหูเสือ แล้วก็ผักหมักลิ้นไหม้นะครับ กินกับลาบ กินกับลาบ กินกับลาบ
ฝั่งนี้ขวา
ก็มื้อเช้านี่ก็ไปถวายกฐินมานะครับถวายกฐินมาก็มีพี่น้องมาร่วมบุญร่วมกุศลมากมายหลายบ้านนะครับ แล้วก็หลังจากเฮ็ดบุญแล้วก็มากินข้าวนะครับ กินข้าวเช้ามีแห้งแล้วก็สิพักผ่อนนะครับพักผ่อนตอนแรกก็ไปงานบุญต่อนะครับ สำหรับเมนูอาหารมื้อเช้านะครับ มื้อเช้านี้นะครับ คืออย่างเช่นน่องควายนี่หากินยากนะครับ ถ้าไปซื้อตลาดกันกิโลละ 400 นะครับ อันนี้ด็อกเตอร์ให้มาฟรี ด็อกเตอร์ให้มาฟรีนะครับ
เอาอีกแล้วเข้ามา
นะครับท่านผู้ชมครับ มากินข้าวนำกันเด้อทุกคนทุกท่านทุกคน ที่มาชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
เดี๋ยวจะได้กินข้าวอีก
นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการเด้อ
ไปไหน
เอาเช้า
ขอให้ทุกท่านทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ข้าวจานเดียวก็บ่แป้ว
ผมก็
ข้าวจานเดียวก็บ่แป้ว
ได้
กินน้อยค่ะ ผู้ใดตักให้แม่บ่
กำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนที่เขามาเม้นมาชม
ไว้ถ้วยเลย
มาเป็นกำลังใจให้ช่องชยันต์ บ้านม่วงนะครับ ได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป
ไม่ห่วยวะ
ให้พี่น้องได้รับชม
เจ้าของอิ่มมากเลย
นะครับ
เขาไม่ให้กินเลย
โอ้ย ได้กินแค่นี้มันหมด
หมด
น่องควายครับท่านผู้ชมครับ แซ่บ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  อันนี้ลาบกุ้งครับเนี่ย
กุ้งใหญ่นะ ไม่ใช่กุ้งเล็กสิ
ลาบกุ้งแซ่บแซ่บ เฮ้ย เฮ้ย